ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณเอ่อเสียงร้องที่ดังขึ้นมาตลอดเพลงนะฮะ ก็ตอนแรกคุณตำรวจจะเดินไปแล้วแหละ จริงๆ พอตะโกนขึ้นมาก็นึกว่ามีอะไรกันอีก นะฮะ ขอบคุณมากๆฮะ เอายังไม่จบเว้ยเฮ้ย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่ะขอบคุณอีกรอบหนึ่งครับ แล้วแต่จะคิดนะฮะ เพลงเมื่อ สักครู่นี้ ก็วันนี้ดีใจที่เซ็นทรัลให้โอกาสคชานะฮะมามาร้องเพลง ในวันนี้ดีใจมากๆ หลายๆคน วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ ตามมาผมรู้ว่าหลายๆคน บ้านไกลเนาะ หลายๆคนบ้านไกลนะฮะ แล้วก็หลายๆคนถึงบ้านจะใกล้ แต่ตอนนี้จิตใจไม่ได้อยู่กับคชาแล้ว เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าสี่ทุ่มฉันจะกลับไปทันดูฮอร์โมนไหม วินกับของขวัญจะลงเอยยังไง พูดวินกับของขวัญไม่ค่อยคิด ถ้าพูดภูกับทีล่ะ ไม่ดูเหรอ วะเราดูคนเดียวละสิ นะฮะ ก็ เหลืออีกหนึ่งเพลง ซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุด ตอนนี้ล่าสุดเลยนะของคชาที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับ ก็ มี เอ็ม วี ให้ชมแล้วด้วย หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยไม่เคยไม่เคยฟังไม่เคยชมกัน ก็ชื่อเพลงว่าถ้ารู้ก็คงไม่บอกนะฮะ เพลงนี้ ผมได้โอกาสเขียนทำนองเองด้วยดีใจมากๆนะครับ ก็อยากจะให้ให้ลองฟังกันดูนะฮะ ถ้าติดใจก็ไปไปเปิดดูได้ใน YouTube นะฮะ วันนี้อ่าลองลองพิมพ์ใน YouTube ดูอะครับ ถ้ารู้ก็คงไม่บอกตรงตรงช่องข้างบนน่ะ นะครับ แล้วกด enter แล้วมันจะมีขึ้นมา มันมีอันเดียวที่มันเขียนว่า Official เอ็ม วี Official เอ็ม วี ผมต้องเปลี่ยนมุกบ้างแล้วมุก YouTube เล่นบ่อยแล้วนะ เดี๋ยวไปลองฟังพร้อมๆกันดู